สวัสดีครับผม JRY นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Pirate Warriors สี่ กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่เหลือนะครับผม เราไม่รอช้านะครับเราก็ไปด่านกันเลยนะครับผม เอ่อเป็น ด่านนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือ ผมเป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวานั่นเองนะครับ X.drake ก็เป็นสายใช้ความเร็วนะครับผม ก็อัพตันเรียบร้อยแล้วก็ X.drake เนี่ยมันจะมีสองชุดครับ เป็นชุดเอ่อธรรมดาก่อน ชุดที่ชาบอนดี้นะครับแล้วก็อันนี้ชุดตอนเข้า New World นะครับผม ซึ่งเราวันนี้เราจะไปชุดนี้กัน เราก็ไปกันเลย
任務を遂行する。
โอเคเรามาเริ่มดูจากทักษะที่เราให้มาก่อนนะครับเหมือนจะไม่มีนะครับทักษะ ไม่มีทักษะมาให้นะครับผม โอเคครับงั้นเราไปดู skill ของ X.drake กันเลยครับผม
速やかに終わらせるぞ。
โอเคครับหลังจากที่เราดู skill ของ X.drake ก็เสร็จแล้วครับอันนี้ก็คือทักษะที่บอกว่าไปนะครับผมก็คือวิชาต่อสู้ของหมอประจำเรือ อันนี้จะทำให้เราสามารถเวลาเราใช้ skill เราก็จะฮิวเลือดครับเราก็จะได้ไม่ตายนะครับแล้วก็พลังสมาธิเพื่อให้เราใช้ skill ได้เร็วขึ้นเราได้ฮิวเร็วขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือลดอาการชะงักนะครับผมใส่ไปไว้เฉย ก็เดี๋ยววันนี้ผมเปลี่ยน ผมจะเอาเป็น เอ่อ เพิ่มพลังค่าต่อสู้พิเศษนะครับเป็น combo สามอันนี้ที่ผมใช้ประมาณนี้นะครับ เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า
すぐに終わらせてやる。
ด่านที่เราได้เล่นคือวาโนะคุนินะครับ
あら、
ด่านแรก
ずいぶん威勢がいい。
เปิดกันเลย นี่ฮะนี่ฮะไม่ได้เล่นนานนะ ห่างหายไปค่อนข้างจะนาน มากอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่ายังจำกันได้หรือเปล่านะครับ แต่เราก็ใกล้จะเคลียร์วันพีชครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม อยากให้คุณผู้ชมรอกันอีกสักนิดนึง <laughs> เดี๋ยวเราจะได้ดูเกมใหม่กันแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนบ้างแล้ว ดูแต่วันพีชมาสองสามปีแล้วนะครับ <laughs> ได้เวลาเปลี่ยนบ้างแล้วนะ เดี๋ยว quest แรกเข้าไปจัดการกับเซโทมารุนะครับ แล้วก็มาก่อนเลย
速やかに終わらせるぞ。
เปิดพลังรอเลยนะ นี่ไง ไอ้ยัง มองไม่เห็นอะไรเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง แต่เราจะล็อกเซนโทมารุก่อนนะ อุ้ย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  งั้นจัดท่าไปหนึ่งท่า นี่ไม่ แตก ไม่แตกเลย แตกซะหนึ่งตัว แต่ไปก่อนนะหนึ่ง มองไม่เห็นนะ เจอแล้ว นี่ไง เราจะเอามิเตอร์ทีก่อนนะครับผม ไอ้คนคุมพื้นที่เราค่อยตีทีหลังนะ มา มามิเตอร์ทีเหรอ เออ เออมิเตอร์วันครับ <laughs> มันดูผิด แตก นิ่ม นิ่มเป็นวุ้น เราก็ไปตีใครอะลูฟี่เหรอ เออตีคนแรกไปเลยดีไหมยังดีกว่า ลูฟี่ก่อนดีกว่า ตีลูฟี่เราต้องเอาจริงหน่อยนะ แปลงร่างอ๋อแล้วก็เอ็กเด็กเป็นคนที่มีผลปีศาจสายโซออนครับ โซออนน่าจะเขาเรียกอะไรนะโซออนดึกดำบรรพ์หรอ ประมาณนั้นนะ เป็นสายพวกแบบสายไดโนเสาร์อะ บัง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  โอ้อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมองไม่เห็นเลยมั่วใหญ่แล้ว นี่ไงอะ skill มั่ง เสียงก็ตลก เอาครับเราก็ต้องจัดการหมวกฟางหมวกฟางหมวกสลับหมวกฟาง คือร่างว่ะเล่นยากอะ <laughs> ร่างไดโนเสาร์เนี่ย นี่แหละนี่ดีกว่า นี่ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่านะแต่ ตัวอะไรมากัน โอ้ยหนวดดำว่ะ กาจอกไอ้หนูหนวดดำกาจอก กระจอกเกินไปกระจอกเกินไป เอาไปก่อนหนึ่งท่าแล้วกัน ตรงเต็ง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 แตก ไม่แตกพูดครึ่งหลอดเลยว่ะ เบ่งพลังเหรอเบ่งมั่ง ไม่ต้องใช้ร่างไดโนเสาร์หรอก อย่างมึงอ่ะไอ้หนวดดำ นี่อ่ะ air combo air combo จ้วก ลงมาดิ พายุหมุนแล้วก็โซโล่โอ เคเราเจอ S นะครับผมต่อไป ต่อไปเป็น S มาตาคีนะครับเก็บพลังไว้ใช้ เราต้องตีเท่าไหร่นะถึงได้ S พันห้าไหม ถึงจะได้แรง S จำไม่ได้แล้ว แต่หายไปนานมากนะครับก็ต้องขอโทษจากคนที่รอด้วยนะครับ หรืออาจจะไม่ได้รอกัน
別格なのだ。
เอาละมาละ จัดจัดธรรมดาไปก่อนนี่ไง จัดธรรมดาไปก่อน จงแจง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  แตก
何のカードが出るか。
เราต้องมาตีลูกกระจอกด้วยครับเก็บเก็บคิวไม่งั้นเราจะไม่ได้ rank S นะครับผมหนึ่งพันละ สักห้าร้อยน่าจะ confirm rank S นี่ไง
開始
แต่ไม่ใช่ว่าเรา
の力だ。見知ったか。
ไม่ใช่ว่าเราคิวถึงพันห้าเราได้ rank S นะครับผมเราก็ต้องทำเวลาด้วยนะครับ
お前の力は
เฮ้ยแย่แล้ว
頭一つ抜きんである。
โมแต่นี่เราต้องไปฆ่า S นะครับผม
許さねえ。この方角に
quest ของเราคือจัดการกับ S
幸運が待っているようだ。
ผ่านอัคคี ผ่านมาเนี่ย รอด้วย วิ่งไวเชียร์ จะเอ๋ ว่าว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ
受けてみろ。
จัดสักหน่อย แตกแล้วเราก็
これが俺の力。
ต้องเบ่งพลังหน่อยครับให้เกียรติผู้ต่อสู้หน่อย นี่นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ นี่เออ <laughs> จัดซะหน่อย กวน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 นี่อ่ะ ภาพก็เดิมๆนะครับเท่าที่ผมเห็นนะ ต่อให้ skill มันแบบไม่เหมือนกันแต่ว่าแบบมันก็ใช้แค่ คำรามเอาหางทุบส่วนแค่นั้นนะ ส่วนใหญ่ในร่างในร่างเออไดโนเสาร์ผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะ นี่ไงแต่ เดี๋ยวไปพอก่อน เธอไหวลำบากครับร่างไดโนเสาร์
メイドの土産だ。この姿、
เอาลงกันต่อ
目に焼き付けろ。
โอ้มันจะเป็นดงเลยนะ
すごいわね。頼りにしてもいいかしら。
มันมาแล้ว อยู่ไหนกันวะ เดี๋ยวละโอ้โหติดติด มาเลย ไอ้หนู นี่ไงอุ้ย โดนพัดไปเลย นี่เออ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่แล้ว แตกไปหนึ่ง นี่ไง เฮ้ยอะไรอ่ะ ภูเขาอ่ะ อุ้ยภูเขาภูเขา กูมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะพอก่อนนะ <laughs> หลบหลบก่อนนะครับจังหวะนี้ นี่ไงนี่ไงเราต้องมาคิวเพิ่มก่อนนะครับเรื่องของเรื่อง นี่ไงนี่ไงจัดก่อนเลยเนี่ยน่าถึง ร้อยยี่สิบตัวนะ เรียบร้อยหนึ่งพันห้าร้อยแตก โอเคได้เวลาเก็บผลได้แก๊ง คือ คิตารุนะครับคนเอกคิตารุ เออแต่จริงแล้ว X drake เนี่ยถ้าให้พูดถึงก็คือเขาเป็นทหารเรือที่หายตัวมาครับ เป็นแบบว่าสายลับอะ แต่ก็เท่านั้นอะเห็นไปแบบแทรกซึมอยู่ในวันน้องอะงั้นๆนะจริงๆแล้ว ยังแบบว่ายังสู้พวกโซโลซันจิไม่ได้นะถ้าส่วนตัวผมนะความคิด แต่ก็พูดถึงก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์โนวานะ
もうお前に負ける俺はない。
แต่ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่ คือตอนนี้ในซูเปอร์โนวานะผมว่า คนที่เก่งพอๆกับลูฟี่มีแค่คิดกับล้อผมเห็นลูฟี่เก่งกว่าเลยนะครับตอนนี้
助かった。
โซโลก็น่าจะพอๆกันเลยอะ ความคิดผมนะ ความเก่งกาจตอนนี้นะ ย้ำหลายทีแล้วเกินย้ำหลายทีแล้วเกิน
俺の
ให้เกียรติที่เรารู้หน่อยนะครับ เราจะจบเขาด้วยร่างไดโนเสาร์ ที่เราเล่นไม่ถนัดเลย โอ้ โดนแล้วเนี่ยโดนเท้าอย่าเสือก แม่งก็ตายพร้อมกันไปซะ ควร ควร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  damage นะครับแมวควร นี่แหละจบแล้วท่าใหญ่นะคำราม เอ้า เออถูกต้อง เอ้า ยังไม่จบนะครับ มีหัวหน้าสีเหลืองมาอีก ตายแล้ว
もう二度とお前には。
เรานึกว่าจบแล้วนะครับ ไปดีกว่าเดี๋ยวเราไม่ทันเวลานะครับเนี่ย
進むのよ。
ถ้าเราไม่ทันเวลาเราจะไม่ได้แรง S นะครับเราจะไม่ complete
敵は消えたか。ここに陣を敷け。
เพราะสำหรับผมนะวันพีซนี่เราต้องเล่น S เท่านั้น
あら、ずいぶん張り切っているのね。
มาถึงแรงนะ จะเจอใครอิจิกี้โผล่มากันซันจิได้ไงนะ จัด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  นี่ไงแอร์โคโบนี่
どうも、何を見ると。
ผมจะไม่แปลงร่างแนวสาวนะผมรู้สึกว่าผมไม่ถนัดเลย อะไรวะ ฟิลเฉย
まさか演奏の血筋だったとはな。
เฮ้ยอะไรเนี่ย เบ่งพลังก่อนเลย เบ่งพลังก่อนเลยเบ่งพลังก่อนเลย พายุหมุน เปิดท่าใหญ่ทีนะ เนี่ยถ้าสังเกตตอนเริ่มผมแทบจะไม่ล้มเลยนะเพราะว่า ผมฮิวได้ตลอดนะหลังจากที่ผมใช้ skill แล้วผมก็ทำให้ผมเก็บ skill ง่ายขึ้นทำให้ผมไม่ตายอุ้ยทะลุหนึ่งพันได้สองพันแล้ว
うん、
หนวดขาวก่อนก็ได้นะหนวดขาวก่อนก็ได้นะหนวดขาวก่อนก็ได้นะ
どう
เพื่อเหรอเพื่อเหรอ
敵は腰抜け揃い。
เราจะปิดเกมด้วยพายุนะครับ เรียบร้อยต้อง
のあてし、
จบเกม
こきすぎて、にだみ。
อืม อย่างก็เปิดใช้แฮกกี้อยู่นะ
野郎が。
เอฟเฟกต์สวยก็ปกติเพราะเป็น DLC นะ สำหรับ X Drake ไปรอดูแรงเขากันดีกว่านะ
勝ったな。カードの予言通りだ。
ชนะแล้วตามที่การ์ดทำนายไว้เลยก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วไอ้หนู นี่เป็นคนเล่นนะ มาดูกันสองพันคิวเก้าที แรง S นะครับ
信じられん。
เกือบไม่ได้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่าอาจจะได้ A ถ้ามันผ่านไปสักสิบนาทีนะครับ อุ้ยเงินอีกล้านหนึ่งนะ ร้อย หลังจากที่ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ย เจ๋งแจ๋วดีเลยนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว X.drake นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วผมจะกลับมาเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้จะกลับมาเรื่อยๆของจริงแล้วหลังจากที่พูดมาหลายคลิปมากรอบนี้จะกลับมาเรื่อยๆของจริงนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับโปรเจกต์ต่อจากวันพีชนะครับผมจะเป็นอะไรรอชมกันด้วยนะครับผมแต่วันนี้สวัสดีครับผม